ครับ
สวัสดีครับผม
คุณชาญบอนไซนะครับที่ตลาดทองเจ้าจอม ร่มเกล้าแต่ก่อนเป็นตลาดเดิมนะพี่ชาญนะ
ใช่ครับ
อยู่ที่เจ้าจอมมาก่อน
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นมาอยู่ที่นี่ก็เลยอยากจะแนะนำนิดนึงพาชมดีกว่าไม่เคยได้ชมเลยสมัยอยู่ตรงโน้นนะตอนนี้ไม้รู้สึกเยอะขึ้นเนาะ
ครับผม
โอ้โหมาดู
ก็มีหลากหลายครับผม
มีไม้เยอะเลยมีอะไรบ้างครับเด่นๆ
มี อย่างต้นบนนี่ก็จะเป็นโพเจ็ดสีโพสามสีหรือโพเจ็ดสี
มาดูต้นนี้เป็นไงโพเจ็ดสี
ครับ
โอ้โหติดราคาไว้เลย 8,500 เจ็ดสีด่าง
ครับ
เป็นไม้ใหญ่เนาะ
ไม้ใหญ่ฮะ
โคนใหญ่แล้วขึ้นไปก็ทดหนึ่งปังหนึ่งโอเอ็นเอ็นเอ็นหนึ่งสองปัง นะครับเป็นโพเจ็ดสี
ครับ
เป็นไม้ที่ฟอร์มขนาดย่อมขนาดใหญ่มีเดี๋ยวดูขนาดย่อมก่อนอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้โพเจ็ดสีแต่ว่าปลูกในแนว ตอไม้
อ๋อในตอไม้แกะซากลักษณะเชียงซากอิงซากนะฮะ
ปลูกในตอไม้ใช่ครับ ครับระดับ
นะครับไม่ใช่ทานุกิโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะคือประกอบซาก
โครงสร้าง ครับผม
นะครับอันนี้เป็น
ต้นต่อไปก็จะเป็นกระจงแคะหูกระจงแคะ
หูกระจงแคะนะครับกระจงแคะอันนี้สามารถที่เป็นบอนไซสำเร็จรูปได้เลยมาบิดดัดโค้งงอปั๊บปังเลย นะครับท่านที่อยากสร้างไม้จบเร็วก็มีหนึ่งนะหูกระจง แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้อะไรนะ
ม่วงเจริญนะตอนนี้ม่วงเจริญ
ม่วงเจริญนะม่วงเจริญนี่สามารถบิดได้เลยจบเลย
ม่วงเจริญกันนะ
นะออกดอกสวยงามด้วย นะครับ เพราะนั้น ไม้มีลักษณะที่สร้างบอนไซโดยลำดับ กิ่งกับการที่บิดจบเลยก็มีนะครับอันนี้เป็น
เพมหน้า
หน้าไต้หวันนะ
ไต้หวันครับผม
เป็นหน้าซากนะครับต้นนี้
เพมหน้าติดซาก
เป็นซากนะครับเป็นต่อซาก ซากก็บิดขึ้นไปเป็น free form ประมาณนี้ตะโกหนูด้วย
โกหนูฮะโกหนูแท้ตัวนี้
หนูแอปเปิล ใบเล็กแอปเปิลนะครับดึงเป็นตกกระถางเนาะ
ครับผม แล้วก็สร้างเรื่อยๆครับ
เป็นธรรมชาติ ดึงซิกแซกซ้ายขวา อยู่ที่ 1,800 บาทใช่ไหม
ครับผม
ตะโกหนูใครอยากสะสมตะโกหนู นะ น่าจะใบแอปเปิล
ครับ
นะครับพวกนี้ก็จะเป็นไม้ ช้อนเงินช้อนทองนี่เทียนมีเทียนมาดูเทียนขนาดเล็ก
ทองแล้วก็มีเทียนทะเล
เทียนต้นนี้เป็นเทียน ตั้งลักษณะ ใส่กระถาง free form ต้นก็ free form นะครับก็โอเคไม้สมบูรณ์อยู่สุขภาพแข็งแรงอยู่ นะครับเทียนทะเลมีหลายต้นนะพี่จานนะ
ครับก็จะมีตัวนี้เป็นตัวติดซาก
อ๋อนี่ติดซาก
ธรรมชาติติดซากธรรมชาติ ตอนนี้กำลังสร้าง
นะ โอ้ซากธรรมชาตินะครับอันนี้ซากมันเลยนะ
ครับผม ครับผมซากเขาเลยครับ
โอ้ต้นนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้อยู่12,000
12,000นะครับไม้ขนาด40 50 เซน60 เซนประมาณนี้นะครับ50
ครับ
ถึง 60 เซน เป็นไม้เล็กครับยกง่าย
ต้นบนก็จะเป็นพุทธป่า
เป็นพุทธนะครับเป็นพุทธป่า
กำลังสร้างเหมือนกัน
พุทธป่าก็นำมาสร้างได้นะครับอันนี้เทียนทะเลอีกโอ้นี่เทียนทะเลตก
จาก ทะเล ต้นตกกระถาง
เทียนทะเลก็จะราคาดีหน่อยก็แวะมาถามได้ดีกว่ามาที่ร้านดีกว่านะ
ตัวนี้ก็จะมีหลายไซส์ฮะหลาย
หลายไซส์หลายราคาหลายขนาด
ครับ
ที่ตลาดทอง
เราเป็นซากเขาเลยฮะตอนนี้ก็เป็นไม้ซากตอใหญ่ข้างล่างตอใหญ่นะตัวนี้
ร่มเกล้านะ อันนี้เป็นซากแท้ เป็นซากแท้นะครับ
ใช่ครับซากแท้
นะซากแท้
แกะซากไว้
นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่สำคัญนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นหมาก อันนี้เป็นกำลังสร้าง
เทียนทะเล
เทียนทะเลก็ไปสร้างเอาแล้วกันเป็นไม้ทรงต้นก่อหินนะครับนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดีกว่านะเดี๋ยวให้ดูเทียนผมพาดูเทียนดีกว่า
ก็ต้นนี้ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมา
ถ้าใหญ่ขึ้นมา
เป็นเทียนต้นนี้ก็ 90% แล้ว
90% ลักษณะสร้างแบบเอ็นไปโน่นเลย
ครับผม
เอ็นซากไป
ก็จะติดซาก
ติดซากเอ็นไปเลย อันนี้เป็นเทียนทะเล นะครับราคาก็หลักหมื่นแน่นอนนะครับ
ครับ
หลักหมื่นก็แล้วกัน ต้นนี้ต้นใหญ่เลยซากโอ้โห อลังการงานสร้างเลยครับ
แต่อันนี้
ไม้กลุ่มนี้ นำเข้ามาเลี้ยงก่อนที่จะมีระเบียบกฎหมายออกมานะครับ นะพวกนี้ไม้เข้าก่อนนะฮะเข้า กลุ่มนี้เหมือนกันนะต้นนี้สูงประมาณ2 เมตรเลยนะ
ครับผม
โห2 เมตรเลย
ทีละประมาณอยู่ที่ประมาณ2
นะเป็นซากครับ
เมตร ซากตลอดแนว แต่ด้านนี้จะเป็นด้านหลัง
นะ โอ้โหนี่ด้านหลังนะพาชมด้านหลังนะอันนี้ก็ด้านหลังเดี๋ยวแล้วเราไปเดินดูด้านหน้านะครับ
อันนี้ก็ด้านหลังครับ
นะอันนี้เป็นตะโก
นี่ตะโกเสียบหนู
โกเสียบหนู
ต้นใหญ่สูง2 เมตร2 เมตร 2 เมตรขึ้น
ลักษณะคนคู่กลุ่มกอ แล้วแต่ทรงนะเป็น free form อันนี้เป็นสนอะไรนี่ที่เอามาสร้างตก
อันนี้ สนตัวคิชูของต่างประเทศ
อ๋อของต่างประเทศมาเลี้ยงได้แล้ว
ของญี่ปุ่น ครับผม
ไม่ตายแล้วนะ
ครับอันนี้เป็นคิชู
นะครับนะมีไม้ต้นนี้
อันนี้เป็นเทียน
โอ้ผมชอบอยู่ฟอร์มเล็กเนี่ย
ซูโม่
ซูโม่ฟอร์มเล็กนะครับโอ้โหนำไปสร้างได้เลยขาดในรายละเอียด
โคนใหญ่มากนะครับ
โคนใหญ่
แต่เทียบกับมือ
ไม้ซากโคนใหญ่แล้วก็มีกิ่งหลักแล้วซ้ายขวาหลังหน้า ยอดสามารถสร้างรายละเอียดได้แค่นี้ก็พอแล้วสวยนะครับ เต็มฟอร์มมานี่ก็เอาเรื่องอยู่ นะครับ ไม้กลุ่มนี้ก็ ราคาดีอยู่ครับเพราะว่าเขาห้ามขุดแล้วนะห้ามบุกรุกป่า ไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลหรือจะเป็นป่าจริงๆป่าไหนก็ห้ามบุก ตอนนี้คนละใบเปล่าพี่จาน
ใบเดียวกันนะ
คนละใบไหมเนี่ย
ใบเดียวกันนะแต่ว่าต้นนี้วัสดุปลูกจะต่างกัน
นะ
ตัวนี้ก็ลงกระถางใหญ่เอาไว้
หางใหญ่โอ้โหมันดูมันงามนะ
ใบเขาก็จะใหญ่หน่อยแต่ว่าต้นนี้ยังไม่ได้ปรับ ยังต้องปรับกิ่งอีกนะตอนนี้ยังไม่ได้ปรับกิ่ง ยังไม่ได้ปรับโครงสร้าง
โอ้น่าสวยมากตัวนี้
อันนี้ตอใหญ่ฮะตอใหญ่เทียบกับมือเราเทียบกัน
ตอใหญ่ใครสนใครชอบเรื่องซาก นะฮะต้นนี้ใครชอบเรื่องซากเป๊ะเลย เอาโชว์ซากจริงๆแล้วก็ไม้สมบูรณ์สุขภาพดีคือ มีเมล็ดแล้วนะ
ครับผม
เราแถมเมล็ดนะใครซื้อต้นนี้
ออกดอกแล้ว ครับ
<laughs> เราแถมเมล็ดไปเพาะเองกันแล้วกัน นะครับสองต้นนี้ฮะที่ฟอร์มสวยถ้าสำหรับ ที่เราจะยกเข้าบ้าน นะครับอันนี้ก็มีบวยน้ำนะ
สวยน้ำ
อันนี้เป็นยังไงลู่ลมอะไร
ข้าวตอกพระร่วงส่งลู่ลม
อ๋อเขาตอกลู่ลม
ครับผมซากุระไทยหรือข้าวตอกพระร่วง
นะ ซากุระไทยเขาตอกก็ดอกกำลังดีเลย
ครับ
นะใครชอบไม้ฟอร์มเล็กทางนี้เป็นฟอร์มเล็กๆถือยกได้เลย
ครับผม เทียนเล็กๆอย่างนี้
เนี่ยอันเล็กๆเนี่ยน่ารักน่ารักนะตั้ง
อันนี้มั่งคั่ง
terrace
ครับมั่งคั่งเล็กๆ
วิชาญยกขึ้นมา นี่เนี่ยแค่ใส่ฝ่ามือเนี่ย ไม้ลักษณะซากครับต่อซากแล้วก็ไปตัดแต่งอย่างเงี้ย ถ้ามันทิ้งใบร่วงแล้วก็แช่น้ำเดี๋ยวก็ฟื้นคืนมาครับ นะ กลุ่มนี้เป็นหนูเหมือนกันใช่ไหม
ตะโกเสียบหนูอ่ะตัวนี้เสียบหนู
หนูนะครับเสียบหนูก็ราคาก็พอสมควร
อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
อันนี้เหมือนกันเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มะขามอ่ะ
มะขามตอ มะขามมดครับ ปังเสียบยอดแคะ
ครับก็มีเทียนไซส์เล็กๆก็มีฮะ
เนี่ยเทียนไซส์เล็กก็มี ราคาไม่แรง หลักพัน
ก็มีไม้แนว เล็กๆแล้วก็แนวสวนถาดสวนถาดเป็นหูกระจงแคะอย่างเงี้ยจะเป็นแนวสวนถาดมีหิน
โอเค ครับ ครับ
แนวหินปลูกแนวหิน
อันนี้สนอะไรสนทะเลหรือสนปฏิพัฒน์
ปฏิพัฒน์ครับผมอันนี้ปฏิพัฒน์
ปฏิพัฒน์นะครับ สนปฏิพัฒน์นะครับ จะมีออกมาสร้างลักษณะเหมือนคนคู่ก็ได้1 2หลัง3 4หน้า มีหมดแล้วนะครับก็สามารถที่จะนำไป สร้างต่อได้เหลือรายละเอียดนะครับนะนิดหน่อย เดี๋ยวก็เต็มฟอร์มแล้ว นะก็จะเป็นไม้ในลักษณะของ เล็กๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งครับ โซนนี้ก็จะเอาใจตลาด สำหรับ ท่านที่ชอบไม้ดอกนะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเข็มไซส์เล็กชมพูขาว
เข็ มชมพูเข็มขาว ไซส์เล็ก นะ
เหลือง
ร้านนี้เอาใจทุกตลาดนะครับ
ครับมีวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ให้เลือก
นะทำไปสร้างเลย1 2 อันนี้ไปสร้างได้นะครับสร้างต่อได้
ครับ
ตะโกสนอะไรครับเนี่ย
ตอนนั้นสนทรายครับสนทรายครับ
สนทรายป่ะ
สนทราย
นะครับอันนี้เป็นพุทธผาด่าง
ก็มีพุทธผาเสียบด่างญี่ปุ่น
ต้นแท้ไหม
เสียบฮะเสียบด่างญี่ปุ่น
เสียบด่างญี่ปุ่น โอ้ก็สวยนะฟอร์มสวยสำหรับไม้ด่างสำหรับท่านที่ชอบในลักษณะนี้ก็ เอาไปเลี้ยงมาเลี้ยงง่ายเนาะ
ครับผม
เราก็คอยตัดแต่งไว้
ใช่ฮะรักษาฟอร์ม
นะครับอันนี้เป็น
เป็นม่วงเจริญ
นี่ม่วงเจริญต้องอย่างนี้เลย
ไซส์ใหญ่
โอ้
ไซส์ใหญ่เลย
กำลังออกมาเลยเนี่ยดอกม่วงนะครับใครที่ชอบโซนม่วงนะครับ สามารถที่จะนำไปเลี้ยงแล้วทำยังไงเวลาอยากให้ออกดอกเนี้ย
ก็อย่างนี้ก็
ใส่ปุ๋ยหน่อย
งดน้ำหน่อยงดน้ำสัก1 วัน 1 วันแล้วก็ใส่ปุ๋ย
16
16สีฟ้าแล้วก็โรยด้านข้างนะ
อย่าใส่เยอะนะ
ขอบกระถางอย่าใส่เยอะ ใส่น้อยแล้วก็
สักหยิบมือเดียวพอละ
ใช่ครับแล้วก็รดน้ำพอประมาณไม่ต้องถึงกับ เยอะมาก แล้วก็ อัดแดด
ออกแดด
ใช่ครับ
ก็คืองดการให้น้ำสัก3 วัน 5 วัน
เอาประมาณ2 วันก็พอฮะไม่งั้นมากไป
2 วันก็พอ 2 วันเสร็จแล้วพอมันแห้ง
แล้วก็
แล้วก็โรยปุ๋ย 16 สักหยิบมือหนึ่งพอ
โรยปุ๋ยข้างๆนิดนึง ใช่ครับแล้วก็รดน้ำพอประมาณ
ถ้ากลัวมันตาย หลังจากนั้นรดน้ำออกแดดก็จะออก
ครับให้รากเขาได้ดูดตัวปุ๋ยเข้าไป
โอเคเลยนะครับเพราะนั้นบอกเทคนิคด้วยมาซื้อไปซะ
ใช่ครับ
3,500 บาทไม่แพงแต่ตัวนี้แพง ต้นนี้เพมหน้าเกาะหิน
เป็นหน้าเกาะหินเป็นน้ำตกตัวนี้เป็นน้ำตกฮะยังไม่ได้เปิดใช่ครับจะเป็นน้ำตกไหลลงมา
อ๋อเป็นน้ำตกมันทั้งชุดนี่เอง
นะครับ
7,900 คือถ้าชุดนี้เอาไปยกปังประดับได้เลย
ทั้งชุด
นะครับ อันนี้เป็นชุดน้ำตกนะครับเป็นกระถางใหญ่เลย โอเคเรียบร้อยครับอันนี้เป็นมะขามตกบิดขึ้นไปตกลงมา
มะขามเอ็นชาย ครับผม
นะเป็นมะขามบิดโดยธรรมชาติเลย
จะเป็นทรง
โอ้โหสวยตกกระถางมันไม้จบแล้วนะโครงสร้างจบแล้วท่านก็สามารถนำไปสร้างสรรค์ต่อได้ครับนะเอาละครับวันนี้มาชมไม้สวย
ครับ
ทั้งหลากหลายชนิดนะเอาใจตลาดหมดเลยนะครับพิจารมีหมดเลยทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ